อืมเบิ่งเบิ่งมันขึ้นนอน เอ้ย ทีเด็ด
พูนขึ้นย่างเสือ ลงย่างหมาแม่ง นี่ละหมาเนี่ย
เก่าอีหลีว่ะขึ้นนอนเทิงมอเตอร์ไซค์
ขึ้นย่างเสือยังวะ
อืม มึงเฮ็ดจั่งว่าสินอนบัดนี้เบิ่งเบาะรถมันกัดขาดเบิด
เออ
อืม
ม่วนเบิดแน่น่ะ
เบาะรถนี่มุ่นญ้อนมันเลยนี่ แม่ง
บอกกันเบิดบ่ได้ดอกเปิด
เก๋าอีหลีว่ะ หมาขึ้นนอนเทิงมอเตอร์ไซค์
ขึ้นคุ้มเขาซื้อเนี่ยบ่มีแมงหรอก
อืม
นี่
พู้นหมู่คนอยู่ข้างล่างนอนข้างล่าง
น้องผู้สาวที่มาเนี่ย น้องผู้สาวน่ะ
มันขึ้นนอนมอเตอร์เทิงมอเตอร์ไซค์มึงเบิ่งมันสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ พู้น <laughs>
เก๋าไปเลย
โคตรเก๋าอะพู้น
เออ
นี่ล่ะ
บักนี่มือเปิดเนี่ย
มันมือเปิด
อืม
เบิ่งมัน มันนอนเทิงมอไซค์เบิ่งมันกัดเบาะหมุนเบิดพู้น เบิ่งหมู่เขาอยู่ข้างล่าง พู้นหมู่เขาย่างเลาะอยู่พู้น เสือร้าย เสือร้ายบ้านทุ่งสร้าง
บ่จะหมดอีกละ
เฮ้ยหำ นอนข้างบนหัวจ้ะนี่ โอ้ย ตกสมาตรฐานแท้
เออ
เบิ่งเบาะรถกูหมุนเบิด ห่ามึง นอนบ่ว่าดอกกัดเบาะรถอีก
เออ
พู้น แน่นอนดีว่ะ จับมือแหน่เฮ้ย จับมือแหน่ เฮ้ย
เฮียน
สิงแฮน หลับแล้วบ่
บ่ฟังเว้ย
จับมือแหน่ จับมือแหน่
ตบขา
จับมือแหน่เร็ว จับมือแหน่
จับบ่ได้กูสิตกรถบ่ซั่น
<laughs> กูบ่จับดอกกูสิตกรถมาจับมือแหน่ เออ นอนเทิงมอเตอร์ไซค์เก่าได้เนาะมึงนี่เนาะ ผู้สาวมาหาน่ะหำเฮ็ดแหมเฮ็ดมันแหม
เดือกอยู่เด้
เฮ็ดแหมพู้นไปแล้ว
เดือกอีก
เอ้ย
อีขาวมาบ่เนี่ย
เก๋าชิบหายเลย
กินยากอยู่เนี่ย อีขาวมาบ่เนี่ย
ขาวมา
อีขาวไปซั่นน่ะ <laughs> นี่อีขาวมาเด้อไผ
มันก็สิคิดว่าที่นอนมันที่นี่เนาะบางทีมันนอนจั่งมุ่นเบิดนี่
อีอีขาวมาเด้อ
พู้นอีขาวมาแล้วไปแหมหำดึกเขาแหม
หล่อเขามาหลองเดี๋ยวห้าม
เขามาหลอกมึงแล้วมึงนอนอย่างงี้เทิงรถอยู่นี่ มึงสิมาบ้างมาจั่งนี้มึงสิได้เจอเขาจักเทื่อบ่
เออ
ไปแหมดึกเลย
ไป
เออบักหมากะเทยเอ้ย <laughs> หมาแม่งส่ำอ่างอีหลีว่ะพู้นนอนเทิงมอไซค์มุ่นเบิด
มาดูหมากแม่ง
มอไซค์กูมุ่นเบิด กัดมุ่นเบิด ตาย มึงนี่ เก๋าอีหลีว่ะ